ปรากฏว่าวันนี้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยค่ะ ต้องใช้ความพยายามนะคะในการที่จะช่วยเหลือแมว 2 ตัวที่พลัดตกลงไปในท่อค่ะ โดยเจ้าของบ้านเลขที่ 78 นะคะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการร้องขอค่ะว่าให้เข้าไปช่วยเหลือลูกแมว 2 ตัวที่พลัดตกลงไป อยู่ในท่อรับน้ำบนหลังคาชั้น 2 ของบ้าน ส่งเสียงร้องอย่างน่าสงสารค่ะ เพราะว่าทั้งแคบและก็ยาวเกือบ 5 เมตร โดยหลังจากหน่วยกู้ภัยลงไปที่เกิดเหตุนะคะ ต้องมีการใช้บันไดปีนขึ้นไปบนหลังคาทางหลังบ้าน และก็พบว่าลูกแมวค่ะ ได้ตกลงไปอยู่ในท่อรับน้ำซึ่งเป็นท่อ PVC ที่ฝังอยู่ในเสาปูน แล้วก็เป็นรูแคบๆ แค่พอตัวลูกแมวเท่านั้นค่ะ โดยได้มีการใช้บ่วงเชือกนะคะ ผูกกับไม้ พยายามจะหย่อนลงไปเพื่อคล้องตัวมันขึ้นมา โดยต้องใช้ความพยายามอยู่นานเกือบ 2 ชั่วโมงค่ะ จึงคล้องตัวมันขึ้นมาได้ แต่ก็ขึ้นมาได้เพียง 1 ตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนอีกตัวนี่ยังมองไม่เห็น หน่วยกู้ภัยจึงต้องถอนกำลังออกมาก่อน เพื่อจะได้หาทางช่วยเหลือลูกแมวอีก 1 ตัวค่ะ